นี่จ้าพี่น้องบักเลน ล่างสีใดล่างหนึ่งแล้ว เก็บไปเก็บบักเลนก่อน สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้พบกับโอมอีกแล้วปั๊บไปเลาะมื้อนี้โอมสิพามาเลาะสวนกะหล่ำพี่น้องนี่ ยาวอัดลาดเลยใกล้สิได้เก็บแล้วจักไร่ดิอ่านายัน ไร่หนึ่งพี่น้อง นี่กะหล่ำเฮาสิได้เก็บแล้วเดี๋ยวมื้อใดเก็บเดี๋ยวโอมสิพามาเก็บเด้อมื้อนี้พามา survey ก่อนพามาเบิ่งสวนกะหล่ำนี่งามครับพี่น้อง โคตรงามเลยนี่หัวเป็นหัวแล้วนี่หัวน้อยๆนี่ตาฮักบ่ พุ่นน่ะเพิ่นกำลังเพิ่นกำลังมีฮอดแมคโครเอาไว้ดุด เพิ่นจะเฮ็ดสาหรือเฮ็ดนานี่ล่ะเนี่ยช่วงนี้ นี่บรรยากาศดีดี เดี๋ยวสิพาเบิ่งรอบๆเด้อพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้อยู่อยู่นาเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอยู่ริมโขง พุ่นน่ะเดี๋ยวมื้อใดผู้ใดอันอยากได้กะหล่ำมาตัดซอยเด้อมื้อหน้าเด้อเดี๋ยวสิพามาตัดกะหล่ำอยู่นี่ นี่อันนี้กำลังน้อยๆอยู่ อันนี้ก็จะเป็นข้าวโพดเนี่ย นี่ ข้าวโพดนี่นี่บรรยากาศดีครับ ตะเวนกำลังสิตกดินพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเลาะโขงต่อ สวนกะหล่ำงามเด้อ นี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกสวนหนึ่งมื้อนี้พาไปเบิ่งหลายสวนเลย ไปแล้วจ้า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสวนอยู่ริมโขงงามๆเลยพี่น้องเมื่อใดเมื่อใดมีโอกาสจะถ่ายอัน เก็บกะหล่ำให้ช่วงนี้กะหล่ำแพงพี่น้อง โลละสามสิบสี่สิบบาทบักเล่นกะโลละหกสิบเจ็ดสิบบาทเนาะนี่เขาก็ปลูกซอยเดี๋ยว สิมาเก็บมาตัดซอยเพิ่นอยู่ ไปแล้วจ้ะพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งริมโขง นี่พี่น้องมันกำลังสิเฮ็ดนาเด้ นี่มันกำลังเพิ่นไถแล้วเพิ่นก็หว่านนี่หว่านเรียบร้อยฝั่งนู้นเป็นสวนกะหล่ำ เที่ยวพาไปเบิ่งเงย นี่พี่น้องสวนนี้ได้ตัดแล้วเนี่ย สวนนี้ตัดแล้วเห็นนะเป็นหน่วยใหญ่ละเห็นนะ นี่ นี่อันนี้คือร่องรอยการตัดนะพี่น้องเพิ่นตัดแล้วแล้วเพิ่นก็สิโปกไว้เพราะว่าเพิ่นสิกินแหนงมันเนี่ยนะแหนงน้อยๆนะแพงเด้อพี่น้องเอาไปผัดโคตรแซ่บเลย นี่นี่เบิ่งล่ะ เนี่ยแหนงมันก็เริ่มสิขึ้น นี่ปลาช่วงนี้เพิ่นปลูกกะหล่ำก็สิมีกะหล่ำมีข้าวโพดเนาะพี่น้องมีบักเลนเนี่ยปลูกผักไว้นำเนี่ย นี่ผักซี่บ่ผักกาดซ้อมบ่เนี่ย เนี่ยผักซี่บ่ผักกาดซ้อมบ่เพียเพียเบิ่ง งามเด้อพี่น้องเพียเอาไปกินกับป่นกับลาบ นี่ อันนี้ก็คือสวนโคตรงามเลยพี่น้องเบิ่งแม่ อันนี้คือสวน อันนี้คือสวนกะหล่ำ ฝั่งนู้นเป็นสวนข้าวโพดเนาะ นี่ ป๊าด มื้อนี้พามาชมสวนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมีโอกาสสิไปเก็บกะหล่ำ เดี๋ยวสิมาตัดกะหล่ำ นี่ งามบ่พี่น้อง หลายบ่ เฮ็ดนาแล้วล่ะ เห็นบ่พี่น้อง เฮ็ดนาแล้วล่ะ ฝั่งนู้นเป็นนาเนาะ เพิ่นก็สิปลูกผัก ปลูกพืช ช่วงนี้น้ำท่วมแม่นบ่ภาคจังหวัดอื่น บัดนี้ภาคบ้านเราบ่ค่อยท่วม เพิ่นก็เลยปลูกพืชพันธุ์ได้สวยงามเลย นี่พี่น้องเบิ่ง อู้ สวยสวยสวย อยากให้พี่น้องมาเบิ่ง อ่า สวนอยู่บ้านโอม งามอีหลี ช่วงนี้หน้า หน้าหนาว ปลูกผักก็งาม นี่ กะหล่ำแพงพี่น้อง ผู้ใดอยากได้มาตัดซอยเด้อ เดี๋ยวสิแบ่งไปกิน มีสามารถเฮ็ดได้หลายเมนูเลยพี่น้อง ต้มผักแกงทอดบ่ อื้อ กินกับลาบตำบักหุ่งแซ่บเด้อ ไป เดี๋ยวสิพาไปเลาะริมโขงต่อ มื้อนี้มาเลาะ มื้อนี้เราสิพามาเลาะเบิ่งสวนกะหล่ำอย่างเดียวเลยเด้อ โอ้ ผักกาดซ้อมก็มีพี่น้อง นี่ นี่เพิ่นปลูกผักกาดซ้อมนำ เบิ่งแหม งามบ่ นี่ อันนี้เอาไปนึ่งปลาพี่น้อง ยาวอัดลาดเลย ไปแล้ว ไปริมโขงเดี๋ยวมันสิค่ำ สิพาไปเบิ่งพระอาทิตย์ตกดินนำ พี่น้องต้องประทับใจเลย นี่ อย่า งามบ่พี่น้อง งามคักนะ กะหล่ำ หัวละโลได้มั้งนี่ สองหัวกะโลได้ งามอีหลีพี่น้องนะ โอ้ พี่น้องคอมเมนต์มาเด้อว่ากะหล่ำบ้านพี่น้องเพิ่นขายโลละจักบาท บ้านอมขายโลละสามสิบสี่สิบบาท ก็ถือว่าแพงอยู่พี่น้อง หัวหนึ่งก็สามสิบสี่สิบไปเด้ ไป เดี๋ยวมันสิค่ำเด้อ พาไปริมโขงต่อ นี่ สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับโอมอีกแล้วครับ ปะไปเลาะ นี่ ตอนนี้โอมอยู่สวนกะหล่ำพี่น้อง มาเบิงมาเบิงจ้ะ สวนกะหล่ำยาวอัดหลาดเลย ป๊าด ติดริมโขงเลยพี่น้อง ฝั่งนู้นจะเป็น อ่า สวนบักเลน เดี๋ยวพาไปเบิง มื้อนี้เพิ่นเก็บบักเลน นี่คือสวนกะหล่ำพี่น้อง จ้ะ งามบ่ งามคัก งามแน่ สิได้เก็บแล้วเด้อนี่เด้อ สวยคักสวยแน่พี่น้อง เบิ่งแม่ ยาวอัดหลาดเลย ตอนนี้โอมตื่นเต้นมากเลยอยู่ในสวน เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งสวนงามๆเลย กะหล่ำมีแต่หน่วยงามๆพี่น้อง ช่วงนี้กะหล่ำก็แพง สามสิบบาท สี่สิบบาทต่อโลเนาะ เดี๋ยวมื้อใดเก็บกะหล่ำโอมสิพาเก็บบรรยากาศสู่พี่น้องเบิ่งเด้อ เดี๋ยวมื้อนี้ชมสวนก่อน แต่ว่าช่วงนี้มันยังบ่ใหญ่นะพี่น้องเพีย อืมกะหล่ำพันธุ์นี่ช่วงนี้มันงามเพราะมันบ่มีอันแมงเพราะมันหน้าหนาวปลูกผักหยังก็งามดินงามเนาะน้ำเราก็ดีน้ำโขงแล้วเพียสุดยอดเบิ่งเบิ่งเบิ่งสวนกะหล่ำแบบสวยงามเลยพี่น้องนี่โอ้เดี๋ยวจากนั้นมันก็เก็บละไปเบิ่งสวนอันบักเลนต่อเชนี่จ้าพี่น้องบักเลนล่างสิได้ล่างหนึ่งแล้วเก็บไปเก็บบักเลนก่อนนี่คือบักเลนเฮายังเขียวอยู่เก็บแต่หน่วยเหลืองๆเด้อแดงๆว่าบักเลนโอ้นี่ค่ะนี่กำลังเก็บเก็บได้หลายบ่จ้านี่เขาก็ย้อนเพิ่นคงก็เก็บเนี่ยเป็นหน่วยแดงๆตรงๆเด้อ
หากก็ย้อนใหม่ หาก็เก็บ
ป๊าดงามคักงามคักนี่พี่น้องสวัสดีค่ะอยู่สวนบักเลนมาเก็บบักเลนยามแลงคอยจังแดดบ่ฮ้อนเนาะ
แม่น
เพียมาเอาเด้อคนละหน่วยคนละหน่วยบ่ต้องให้หลายหน่วยเดียวมันแพงเด้
แพงหน่วยละห้าบาทเด้เนี
หน่วยละห้าบาทอีห่ลีเด้อสิหาย้อนเก็บเพิ่นว่าย้อนเก็บอีกจัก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 อาทิตย์หนึงก็สิได้เก็บหลายแล้วว่าซั่นเพิ่นว่าสิไปเบิ่งริมโขงต่ออู้สวนงามเด้อพี่น้องเด้อนู้นยาวอัดลาดเลนเฮามาเก็บบักเลนซอยเด้อพี่น้องเด้อแซ่เอาไปตำบักหุ่งแซ่บแซ่บแซ่บเลนพันบ้านบ้านอืมนี่สิเฮ็ดสิให้เบิ่งเพียเพียเก็บบักเลนซอยเพิ่นอันนี้หน่วยนี้กำลังแซ่บพี่น้องเอาไปเฮ็ดแจ่วบักเลนหนึ่งปลาแจ่วบักเลนหนูแซ่บตำบักหุ่งบ่นี่แม่นใส่ลาบลาบบักเลนซ่อนหน่วยบักใหญ่ไป
ย
โอ้ยพี่น้อง ย่างเลาะเมื่อยละหาลักกล้วยเพิ่นกินกัน อย่าปากเด้อ ผู้ใดเอากล้วยว่างไว้นี่บุ พี่น้องเอ้ย ลักกินกล้วยก่อน <laughs> ข้อยหิวข้อยจะเลาะ ไปไปริมโขงต่อเฮา ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะพี่น้องผู้ใดที่เขามารับชมโอมปะไปเลาะมื้อนี้โอมกับผ้าอุ้ย ของเฮียมื้อนี้โอม ขอบคุณเลยละจ้ะพี่น้องสำหรับคนที่เขามารับชมโอมในปะไปเลาะใน YouTube กับ Facebook อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะพี่น้องมื้อนี้กับผ้าเลาะซ้ำนี้จ้าเดี๋ยวมื้อหน้าพาไปเลาะไปหากินไปหยัง เดี๋ยวพอกันไหมพี่น้องมื้อนี้ไปแล้วบ๊ายบาย นี่พี่น้องระหว่างทางอมก็เจอป่าข้าวโพดนี่ ก็สิได้เก็บเลยเด้อข้าวโพดข้าวโพดก็แพงพี่น้องเด้อบ่ได้ว่า โลละสิบบาท แต่กี้ตอนอมเก็บปีที่แล้วโลละห้าบาท นี่ นี่เดี๋ยวเพิ่นก็สิได้เก็บแล้วอมสิได้อั่นมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อบรรยากาศตอนนี้เพิ่นก็ปลูกหลายสวนเนาะก็สิไปซอยเพิ่นหลายๆสวนเลยนี่ประมาณสิได้เก็บแล้วอู้หน่วยบักใหญ่พี่น้องมาเอาไปกินเด้อข้าวโพดข้าวโพดพันธุ์มันพันธุ์พันธุ์เหลืองแล้วก็หวาน นี่คนละฝักสองฝักโอ้พี่น้องบ่อึดแต่แนวกินหน้าหนาวเฮาไปไปต่อเฮาสิพาไปเลาะหม้องอื่น อันนี้บรรยากาศริมโขงพี่น้องยามแลงอู้งามคักนะ พระอาทิตย์กำลังสิตกดิน ผมก็ได้มาขี่รถเลาะริมโขงชมบรรยากาศปั่นจักรยานแล่นก็ได้พี่น้องเพียงามคักเด้อมาเที่ยวบ้านเฮาเด้อ ตรงนี้ก็บริเวณป่ากระซังเนาะยามมื้อแลงเพิ่นก็เลี้ยงปลากระซังชุมชนหาดคำอยู่บ้านอมนี่แหละ นี่ พระอาทิตย์กำลังสิตกดินพี่น้อง สิพาไปเบิ่งซันเซ็ตเด้อไปกันเลย